มีลูกค้าถามมานะครับว่าเครื่อง Honda แท้ดูยังไง วันนี้ผมมาดูกันนะครับว่าเครื่อง Honda แท้ GX50 แกะออกจากกล่องเป็นยังไง แล้วมีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกท่านดูตอนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลยครับ เครื่อง Honda GX50 แท้นะครับ จะต้องมีรูปร่างลักษณะนี้นะครับ เนี่ยจะมีโลโก้ Honda อยู่นะครับ แล้วก็ ปุ่มจะเป็นอย่างนี้ แล้วดูที่ป้ายนี้นะครับ GX50T SD R80 นี่คือรหัสของ Honda ที่สำคัญคือ GCCFT 1140845 รหัสนี้จะต้องตรงกับตัวเลขเครื่องที่อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีเป็นยังไง โอเค เปิดกันดูเลย โอเคครับผม Honda แท้จากโรงงาน Honda นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ จะมีฝาปิดนะครับ ก็จะมีตัวแคตตาล็อกรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ คู่มือการใช้ GX 25 35 และ 50 ตัว GX 50 จะมีเล่มใหญ่นะครับ ตัว GX 35 จะไม่มีเล่มใหญ่อย่างนี้ โอเค เราไปดูกันต่อ เอาเครื่องออกจากกล่องเลยนะครับ เรามาดูกัน โอเค เครื่อง Honda GX 50 มาดูกันรูปร่างครับ Honda แท้ๆออกจากกล่องเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็หลักๆก็ดูที่ป้าย Honda ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะต้อง Made in Thailand อยู่ที่นี่นะครับสำคัญนะครับ Made in Thailand แล้วก็ตัวแท็กนะครับ ตัวแท็กเนี่ย GX50T แล้วก็รหัสตรงนี้จะต้องตรงกับที่กล่องนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตัวแท็กนี้จะต้องตรงกับกล่อง และจะต้องตรงกับตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ GCCFT 1140845 ชนิด SD แล้วก็จะมีโลโก้ Honda ตัวนูนอยู่ข้างใน มองเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คือว่าโลโก้ Honda ตัวนูนนะครับ เห็นไหมครับ ที่ฝั่งสีแดงฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม จะมีโลโก้ Honda ตัวนูนเช่นเดียวกันนะครับ ห้ามเป็นสติกเกอร์ ตัวนี้จะต้องเป็นตัวนูน มองเห็นข้างๆไหมครับ เป็นตัวนูน เราจับแล้วเราจะรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมานะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า Honda แท้จะต้องนูนเท่านั้น ถ้าติดสติกเกอร์ให้สงสัยว่าปลอมไว้ก่อนนะครับ ถ้า ท่านซื้อจากตัวแทน เขาอาจจะมีรุ่นเก่าเป็นไปได้ แต่ว่าสมัยใหม่ไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ดูที่นี่นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Trustgram นะครับ Trustgram จะมีโลโก้ Honda อยู่ปลอมได้ลำบากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น GX50 นะครับ ก็จะมีโลโก้ Service and Support ตัว QR code นะครับ สามารถสแกนได้ จะเขียนคำว่า Honda GX50 -50 GX25 -50 ตัว QR code เนี่ยจะเป็น call center ของ Honda นะครับ ก็ลองสแกนแล้วก็โทรเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เรามาดูเรื่องอะไหล่นะครับ ให้สังเกตด้วยครับ ถ้าโลโก้อะไรเห็นผิดปกติ เราก็สังเกตต่อไปว่าที่อะไร ตัวผ้าคลัตช์ของ Honda เขาจะเป็นตัวของ เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวคาร์บูเรเตอร์ของเขาก็จะเป็นยี่ห้อ Walbro ถ้าเราแกะออกมาเราจะเห็นนะครับ ประมาณนี้เราก็ดูกัน ประมาณนี้ ของปลอมเขาจะปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ อย่าลืมนะครับ Honda แท้ GX50 จะต้องดูอย่างนี้เท่านั้น ถ้านอกเหนือจากที่ผมพูด ให้สมมติว่าเขาน่าสงสัยไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้